บ้านไม้เก่ากลางทุ่งร้าง ใครๆก็เตือนว่าอย่าเข้าไป แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันอยากรู้ว่ามันมีอะไร พอเข้าไปข้างใน อากาศมันเย็นเยือก เหมือนมีใครจ้องมองตลอดเวลา พื้นไม้ลั่นเอียดอาดทุกย่างก้าว มีใครอยู่ไหม ฉันถามออกไป เสียงสะท้อนกลับมา เหมือนมีคนกระซิบตอบ แต่ฟังไม่รู้เรื่อง ทันใดนั้น ประตูปิดเอง ฉันตกใจ หันไปเปิด แต่เปิดไม่ออก พยายามเท่าไหร่ก็ไม่ขยับ แล้วก็ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะคิกคัก ดังมาจากชั้นบน ใครน่ะ ฉันตะโกน เสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกที ฉันตัดสินใจวิ่งหนีสุดชีวิต วิ่งออกจากบ้าน วิ่งให้ไกลที่สุด ตั้งแต่ตอนนั้น ฉันก็ไม่เคยกลับไปที่บ้านไม้หลังนั้นอีกเลย และก็ไม่คิดจะกลับด้วย บางที เรื่องเล่าก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเล่าก็ได้ ใครจะรู้ อาจจะมีใครบางคน หรือบางสิ่ง ยังรอคอยอยู่ในบ้านหลังนั้น